เออยาย เออ เดี๋ยวจะกลับบ้าน เดี๋ยวตอนนี้กำลังอยู่หมอชิด
เดี๋ยวมาถึงไหนก็โทรมาบอกเด้อ
อืมอืมเดี๋ยวเอารถมารับได้
เดี๋ยวรถไปรับ
อืมอืม
คุณเคยรู้สึกกันบ้างไหมว่า ช่วงเวลาของการกลับบ้าน มันเหมือนช่วงเวลาพิเศษช่วงหนึ่ง มันอบอวลด้วยความรู้สึกหลายอย่าง โหยหา มีความหวัง เหนื่อยล้า รอคอย บางคนดูท่าทางดีใจเหลือเกิน เขาคงไม่ได้กลับบ้านมาเป็นปี เคยสงสัยเหมือนกันว่าคนเราหอบอะไรกันนักหนากลับบ้าน พัดลมเก่าๆ หอบกลับไปทำไม บางครั้งเราต่างลังเลว่าจะขึ้นรถคันไหนดีที่จะถึงบ้านเร็วที่สุดและประหยัดที่สุด เป็นความลังเลแต่ตัดสินใจไม่ยาก เพราะเป้าหมายปลายทางนั้นเหมือนกัน คือกลับบ้าน แต่ถึงโชคดีได้ตั๋วแล้วก็ยังอาจต้องรอ รอนานหน่อยก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็อุ่นใจได้ เพราะเรามีตั๋วที่อยู่ในมือ ตั๋วเป็นหลักประกันว่าแค่ก้าวขึ้นรถเราก็จะถึงบ้าน ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพ โดยสวัสดิภาพจริงๆ
กลับไปก็จะไปหาแม่ก่อนนะครับคิดถึงแม่แล้วก็จะไปเพื่อนก็กลับมาด้วยก็ฉลองกันนะครับอยู่บ้าน
ปีหนึ่งขับครั้งหนึ่งใช่ไหมก็ ดีใจ
ได้กลับก็ต้องดีใจได้กลับบ้านเรา
ก็มีไปวัดทำกับข้าวกินกันเจอกันร้องคาราโอเกะอะไรประมาณนี้แหละ
ก็ตื่นเต้น
ใจถึงบ้านแล้วแต่ตัวยังไม่ถึงอ่ะ
เหมือนเดิมทุกอย่าง แอร์หนาวไป ทีวีเสียงดัง ผ้าห่มมีกลิ่นอับๆ คนข้างหน้าเอนเบาะมากจนทับขาเรา บางคนคุยโทรศัพท์เสียงดัง แต่ก็ยังดีที่ได้ขึ้นรถแล้ว บางทีการข่มตานอนหลับสักตื่น อาจทำให้รู้สึกว่าถึงบ้านเร็วขึ้น เราต่างเริ่มต้นเหมือนกัน คือก้าวขึ้นรถด้วยความหวังว่าจะถึงบ้านได้เร็วที่สุด แต่เราคงไม่ได้โชคดีกันทุกคน มีหลายคนที่ก้าวขึ้นรถมาแบบเรา แต่กลับไปไม่ถึงบ้าน หรือกลับไปแบบที่ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว อุบัติเหตุครั้งใหญ่ที่คนโคราชยังจำได้ไม่ลืม คือเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ถนนมิตรภาพหลักกิโลเมตรที่ สามสิบห้าถึงสามสิบหก อำเภอกลางดง รถทัวร์ของบริษัทราชสีมาทัวร์ขาเข้ากรุงเทพเสียหลักข้ามเกาะกลางมาชนรถกระบะ ก่อนประสานงากับรถของบริษัทเดียวกันที่วิ่งจากกรุงเทพเข้าโคราช เหตุการณ์ครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิต ยี่สิบเอ็ด ราย บาดเจ็บ ห้าสิบ ราย
คือเราได้ยินกับหูเราเห็นกับตา อุบัติเหตุมันก็เลยทำให้เราแบบฝังใจอะ ฝังใจเสียงกรีดร้องของคนในรถ รถมันตีลังกายังไง คือเราเห็นเราไม่ได้หลับ เราก็เลยหมอบลง หมอบลงแล้วก็กอดเบาะไว้ให้แน่นที่สุด จะทำยังไงก็ได้ ห้ามให้ตัวเราลอยออกจากตัวรถ เพราะคิดเลยว่าถ้าตัวเราลอยออกไปอะ คือเราไม่รู้ว่าหัวเราขาเราแขนเราจะไปกระแทกกับอะไร
ก็ได้ยินเขาตะโกนมาว่าใครมีชีวิตก็ส่งเสียงหน่อย ตอนนั้นพี่ก็ยังงงเนี่ยเรานั่งรถมาทำไมมัน มันอะไรเกิดขึ้น
โดนทับค่ะ โดนทับแล้วมันเจ็บมาก เจ็บชาไปเลยอะ ข้อเท้ามัน มันแหวะออกออกจากคือตัวตัวเท้ากับกับกับขามันแหวะออกจากกันอะ
มันไม่รู้ว่าอยู่ส่วนไหนของรถ บอกตรงพี่ไม่รู้เลยนะ ขนาดชั่วโมงนั้นนะแฟนยังไม่ได้คิดถึงเขาเลยว่าเขาอยู่ส่วนไหนของรถแล้วก็เป็นอะไรมั่งพี่ก็ มันมันมันเบลอไปหมดนะ
วันนั้นน่าจะเป็นสภาพรถเป็นหลักเลย ผมคิดว่ารถเนี่ยตัวล้อเองก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่จะใช้งานนะอย่างยางเนี่ยดอกไม่มีถ้าถนนเรียบๆแห้งๆไม่เป็นไรปลอดภัยเหมือนรถแข่งแต่เมื่อไหร่ก็ตามมีความชื้นมีฝนมันก็เกี่ยวข้องเนี่ยอันนี้อันตรายแล้วมันเบรกไม่อยู่มันรีดน้ำไม่ได้รถมันจะเสียการทรงตัวหรือแม้แต่เก้าอี้เนี่ยซึ่งควรจะต้องเป็นอะไรที่ยึดยึดโยงผู้โดยสารไว้ ขณะที่มีเข็มขัดช่วยด้วยนะ ก็หลุดกระเด็นออกไปหมดเลยซึ่งอย่างเงี้ยก็หมายว่าคนต้องกระเด็นออกไปตามแรงรถซึ่งอันตรายมาก
เป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนชีวิตหลายๆคนไปทั้งชีวิต ครอบครัวไม่มีวันเหมือนเดิมอีกแล้ว
เหมือนมันขาดไปคนแล้วคนดูแลก็พี่ก็ต้องดูแลละ ใช่ไหมจากเคยตื่นนะสักเจ็ดโมงก็ต้องเป็นตีห้า ซื้อกับข้าวซื้ออะไรมาให้น้องเขา อ่ามันก็อ่ารีดผ้าอะไรมันก็ปกติมันเป็นงานผู้หญิงคือผู้ชายต้องทำหมดแล้วแล้วค่าใช้จ่าย เกี่ยวกับตัวเราเนี่ย มันก็เพิ่มอยู่แล้ว เพราะตรงที่แฟนเขาหาได้มาคือตรงนั้นมันมันมันหายหมดเลยมันสภาพจิตใจ <laughs> ความรู้สึกมันมันเปลี่ยนไปหมด
จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะมันไม่หายอะตลอดชีวิตอะ คนเคยแบบ เดินได้วิ่งได้ทำกิจกรรมต่างๆได้ดูแลลูกดูแลครอบครัว ทำงานบ้านอะไรเงี้ยตอนเนี้ย นานๆครั้งจะทำได้สักครั้ง เวลามันปวดนี่แบบ อยากตายเลยอะ ปวดอะ
หลังจากเกิดอุบัติเหตุ ผู้ได้รับบาดเจ็บมีสิทธิ์ได้รับค่ารักษาพยาบาลตามความเป็นจริง ตามพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถยนต์ในวงเงิน ห้าหมื่น บาท ถ้าเสียชีวิตจะได้รับ สองแสน บาท
สิทธิของผู้ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถโดยสารสาธารณะ ค่ารักษาพยาบาล ค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้ระหว่างป่วย ค่าเสียหายอื่นที่ไม่ใช่ตัวเงิน ค่าความเสียหายต่อทรัพย์สิน และค่าเสียความสามารถในการประกอบการงานในอนาคต
ถ้าเกินจากนั้นสามารถเรียกร้องค่าชดเชยได้ ตามระเบียบคู่มือรถร่วม รถโดยสารสาธารณะทุกคันต้องมีประกันภัย และต้องชดเชยความเสียหายที่เกิดกับชีวิตและทรัพย์สิน แต่บริษัทราชสีมาทัวร์กลับไม่มีประกันภัย ผู้ประกอบการจึงใช้วิธีเจรจาไกล่เกลี่ยต่อรอง กินเวลายืดเยื้ออยู่เป็นปี
ซึ่งพอไม่มีประกันภัยเนี่ยการต่อรองมันก็มันเองก็ยาก แล้วการตอบรับจากทางบริษัทเจ้าของรถเนี่ยก็คือเหมือนกับขอจ่ายไปทีอะครับเจ็บเท่านี้ให้เท่านี้ เอาไม่เอาอะไรเงี้ยครับ
ผู้ประกอบการเนี่ยมักจะใช้เอาความยากจนของชาวบ้านหรือความยากลำบากมาเป็น มาเป็นเครื่องมือต่อรอง ให้คุณมามา เรียกว่าตกลงกันความเสียหายก็ตกลงไม่ได้ก็ต้องกลับบ้านกลับบ้านส่วนใหญ่คนจนเจ็บตัวพิการไม่มีงานทำก็ต้องเช่ารถมาสุดท้ายต้องยอมรับสภาพ
การดูแลเยียวยาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอ่ะ มันจำเป็นมาก แต่นี่เราไม่เคยได้รับอะไรเลย
อย่างกรณีคุณสุกัญญาเนี่ยสาหัส แต่จิตใจนี่ยิ่งกว่าอีกเพราะเหมือนกับ เขาแตกสลายไปเลยทั้งตัวอะไรเงี้ยครับหรือแม้กระทั่งคุณธีรเมธเนี่ยที่ตัวเองหูขาด ภรรยาเสียชีวิตเนี่ยลูกเขาต้องใช้ชีวิตแบบ ไม่มีแม่ไปอีกตลอดอะไรเงี้ย ผมว่าต่อให้บริษัทประกันภัยมาวางเงินเป็นล้านมันก็ไม่สามารถที่จะ จะจะชดเชยให้มันคุ้มค่าหรอกครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยความเสียหายที่เขาเกิดเนี่ยเขาควรจะได้รับการชดเชยในระดับหนึ่งที่มันน่าพอใจ
จึงนำไปสู่การฟ้องร้องคดีในชั้นศาล โดยมีมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในการฟ้อง แต่กลับพบเงื่อนงำที่สลับซับซ้อน เมื่อพบว่าบริษัทราชสีมาทัวร์เป็นบริษัทร้างไม่มีตัวตน ทั้งที่มีรถวิ่งในระบบอยู่ทุกๆวัน
คำพิพากษาออกมาแล้วมันก็น่าจะจบก็ยังไม่จบ
เราก็จ่ายเขาอยู่แล้ว แต่เขาเงียบไปเฉยๆแต่เขาต้องต้องการทำคดีให้ได้
อู่แม้แต่รถบัสเนี่ยประกอบกับอู่ข้างถนนยังได้เลย